สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ได้เลขเด็ดอีก สาวถูกหวยเต็มๆ แก้บนท้าวเวสสุวรรณ เผยเลขเด็ดเขย่าเซียมซีถังยักษ์ สาวนำข้าวสาร ยี่สิบ กิโลกรัม แก้บนท้าวเวสสุวรรณ วัดดังเมืองสุพรรณบุรี หลังงวดที่แล้วรับทรัพย์ แหกเขย่าเซียมซีถังยักษ์ ได้เลขเด็ดลุ้นรวยอีกแล้ว วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองห้าหกห้า ที่วัดผังม่วง อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรี ประชาชนหลั่งไหลมาไหว้พระปิดทอง และขอพรจากองค์ท้าวเวสสุวรรณ ปิดทองคำแท้ที่ได้รับความเมตตาจากหลวงพ่ออิฐ วัดจุฬามณี เจ้าตำราแห่งองค์ท้าวเวสสุวรรณ มอบให้มาประดิษฐาน ณ วัดผังม่วง ทำให้มีสาธุชนหลั่งไหล เดินทางมากราบไหว้ขอพรกันอย่างไม่ขาดสาย โดยวันนี้นางสาวกรณิกาการเกตอายุ สามสิบแปด ปี เดินทางมาจากอำเภอสองพี่น้อง นำข้าวสาร ยี่สิบ กิโลกรัม ดอกกุหลาบ น้ำแดง มาถวายแก้บน หลังจากงวดที่ผ่านมา ได้มาขอพรแล้วเสี่ยงโชค หาซื้อลอตเตอรี่จากแผงผู้ค้าภายในวัด ปรากฏว่าหลังออกรางวัลถูกเลขหน้าสามตัว เลข ห้าสามสอง จำนวนสองใบ จึงเดินทางมาแก้บน พร้อมกับจุดธูปตัวเลข ปรากฏได้เลข ห้าสองสอง บางคนมาจุดธูปได้เลข เก้าศูนย์เจ็ด นำไปเสี่ยงโชค นอกจากนี้ที่เซียมซีถังยักษ์ ผู้นิยมเสี่ยงโชค ชายหนุ่มกว่า หก คน ช่วยกันยกถังเซียมซี แล้วออกแรงเขย่า เพื่อให้ติ้วไม้ตัวเลขหล่นลงมา ปรากฏว่าหลังออกแรงทั้งหกหนุ่ม ติ้วไม้ตัวเลขหล่นลงมาเป็นเลข หนึ่งเจ็ดสี่ ซึ่งผู้ที่เห็นจึงรีบนำเลขไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แต่ได้เลข หนึ่งสี่เจ็ด จึงไปซื้อหวังรวยในงวดวันที่ หนึ่ง ธันวาคมนี้ จากนั้นนักเสี่ยงโชคยังเดินทางไปพักผ่อนที่สวนมณฑร มุมพักผ่อน ชมต้นไม้ในไอหมอก และให้อาหารปลาคาร์ฟหลายร้อยตัว ว่ายในน้ำอวดสายตานักท่องเที่ยว เป็นการพักผ่อนก่อนรอลุ้นหวังรวยในงวดนี้ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสด ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ